สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบริษัท Finish House นะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านคุณนุ่นธิดาพรสายลักษณ์นะคะ แล้วก็บ้านของคุณทองเบศนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีวารินชำราบนะคะ ทีนี้ก็จะสอบถามคุณนุ่นธิดาพรค่ะ หลังจากได้ใช้บริการตรวจบ้านทั้ง สาม หลังนะคะ รวมทั้งหลังนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหลังบ้านน็อกดาวน์ที่วันนี้นะคะ ทางทีมงานของเราได้มาให้บริการตรวจรอบสองนะคะอ่าเป็นจังไดแน่คะคุณนุ่นได้รับบริการจากทางบริษัท Finish House
บอกเลยว่าทั้งสามหลังคือนุ่นทำบ้านสามปีซ้อน
ค่ะ
แล้วก็ตรวจบ้านทั้งสามหลังเลย มันเป็นความบ่ผิดหวังพี่น้องตรวจแล้วไม่ผิดหวังเพราะว่าจุดเล็กๆน้อยๆเรามองไม่เห็น ระบบไฟระบบน้ำคือคันสีหยาบสีเหลาอย่างคือเราเห็น
ค่ะ
แต่ว่าบางทีจุดเล็กนั้นเราไม่เห็น แนะนำให้ทุกคนที่ทำบ้าน
ค่ะ
ตรวจก่อนส่งมอบ
ใช่ค่ะ
อืมเฮาเฮาแนมบ่เห็นเองต้องให้ทีมผู้เชี่ยวชาญเพิ่นมาตรวจ
ค่ะ
แล้วก็ไว้ใจทีม Finish House มาดูแลทุกหลัง
ค่ะ แล้วก็ขออ่าคาดหวังว่าอนาคตข้างหน้าประเทือคุณนุ่นนะคะเพิ่นเปิดคาเฟ่นะคะ หรือว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านหลังใหม่ก็หวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากคุณนุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับคุณนุ่นอีกรอบหนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นต่อเติม เดี๋ยวเราจะมาให้บริการแล้วก็ดูแลครอบครัวคุณนุ่นเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณนุ่นกับคุณทองเบศมากๆเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ